สุดจัดนิสัยพิธีกรผู้ยิ่งใหญ่ รู้เลยว่าทำไมคนรอเหยียบเพียบ สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับ โดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับ เรียกได้ว่ามีประเด็นให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ หลังจากที่เหล่าบอส The Icon Group นั้นโดนรวบแบบยกทีม ชาวเน็ตก็ต่างไปขุดวีรกรรมของบอสดารานะครับ หนึ่งในนั้นก็คือบอสกันกันตถาวรนั่นเองครับ ที่เรียกได้ว่าในอดีตนั้นไม่ธรรมดามีข่าวฉาวออกมาเพียบครับ โดยหลังจากที่มีข่าวการจับกุมออกมาครับ ก็มีชาวเน็ตความจำดีนะครับ ออกมาสรุปเหตุการณ์ในอดีตต่างๆของบอสกันกันตถาวรครับ บอกเลยว่าแต่ละอย่างนี่ไม่ธรรมดาครับ โดยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เป็นข่าวว่าคุณกันนั้นถูกโยงว่าทำคลินิกเถื่อนครับ โดยคลินิกสกินบุฟเฟ่ตกเป็นข่าวฉาวครับ หุ้นส่วนถูกพ่อของไฮโซ น้ำหวานวรพันธ์ขู่ฆ่าเพราะไม่พอใจเรื่องเงินเงินทองทอง ซึ่งกันกันตถาวรเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของคลินิกนี้ครับ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นบุฟเฟ่คลินิก ยันไม่ใช่คลินิกเถื่อน แต่ไม่นานหลังจากนั้นข่าวคราวของคลินิกนี้ก็เงียบหายไปครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตกเป็นข่าวโดนรถเฉี่ยวแล้วก็ไปตบหน้าคู่กรณีครับ โดยตอนนั้นคุณกันได้ให้การกับตำรวจว่าตนเองกำลังขี่จักรยานเพื่อไปบ้านเพื่อน จากนั้นโดนรถยนต์ของคู่กรณีเฉี่ยวครับ จึงขี่ตามไปเพื่อต้องการความรับผิดชอบด้วยอารมณ์โกรธ เมื่อมีปากเสียงกัน จึงเกิดการลงไม้ลงมือจริง แต่พร้อมให้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายครับ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตกเป็นข่าวว่าโดนเบี้ยวค่าตัว แล้วได้บุกไปบ้านคู่กรณีครับ หลังจากที่โดนเลื่อนจ่ายค่าตัวมาเป็นปีกว่าครับ คุณกันได้บุกบ้านคู่กรณีเพื่อเคลียร์เรื่องที่ติดค้าง จากนั้นได้ออกมาโพสต์รูป พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า บริษัทสนทนาผู้ผลิตรายการไปไหนไปกัน ได้เบี้ยวค่าตัวทั้งของตนและทีมงานส่วนอื่นๆ พร้อมยืนยันจะดำเนินการให้ถึงที่สุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตกเป็นข่าวพรีเซนเตอร์ Magic Skin บริษัท Magic Skin จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายอาหารเสริมเครื่องสำอางผิดกฎหมาย และได้ใช้ดารามากมายในการรีวิวสินค้าครับ ซึ่งคุณกันก็เป็นหนึ่งในนั้น เจ้าตัวเผยว่าได้รับการประสานให้รีวิวสินค้าเครือข่าย Magic Skin จากคนรู้จัก เบื้องต้นพบสินค้าดังกล่าวว่ามีเลขอย.ถูกต้องเลยไม่ตรวจสอบเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังพบว่ามีการโฆษณาตามสถานที่ต่างๆ มีดาราชื่อดังคนอื่นๆ เคยรีวิวมาก่อน เมื่อทดลองใช้แล้วไม่พบผลข้างเคียง จึงยิ่งสร้างความมั่นใจจนตัดสินใจรับรีวิวครับ จนมาถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กระโดดถีบบิวกิ้นในรายการ The Masked Singer โดยทางด้านทีมงานของบิวกิ้นนะครับก็ได้มีการเผยแพร่ภาพเบื้องหลัง ขณะที่ไปออกรายการ The Masked Singer และในภาพนั้นเหมือนว่าคุณกันทำท่าจะถีบบิวกิ้น ซึ่งมีหลายคนมองว่าไม่เหมาะสม ต่อมาคุณกันก็ได้ออกมาขอโทษ และบอกว่าเป็นเพียงการเล่นกันเท่านั้นครับ โดยต่อมาทางด้านเพจอีป้าข้างบ้านนะครับ โดยคุณเปียน้อยส์ก็ได้โพสต์คลิปเล่าสาเหตุที่คนนั้นรอเหยียบบอสกันมากกว่าคนอื่นๆในกรณี The Icon ครับ โดยบอกว่ามีคนสงสัยว่าทำไมมีแต่คนรอสะใจ รอเหยียบบอสกันมากกว่าคนอื่น หลังจากตำรวจมีหมายจับและจับทุกคนไปหมด แล้วบอสกันเป็นคนสุดท้ายที่โดนแล้วเป็นดาราดัง คนเลยตื่นเต้นกันใหญ่เลย แล้วถามมาว่าทำไมคนรอสะใจบอสกันมากที่สุด หนึ่ง การที่คุณเป็นคนที่คนรักมากศรัทธามาก เป็นพิธีกรที่น่าเชื่อถือ คนก็ยิ่งเกลียดมากเช่นกันเวลาคุณทำให้เขาผิดหวัง สอง เป็นคนชอบอวดนั่นอวดนี่ อวดนาฬิกา อวดรถ อวดบ้าน ชอบพูดประมาณว่ามาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง แต่ก็จะมีคนบางกลุ่มบางคนหมั่นไส้ เวลาล้มเขาก็รอเหยียบ สาม พฤติกรรมที่ทำให้คนหมั่นไส้คือ ผมเป็นพิธีกรผู้ยิ่งใหญ่ ใครมารายการผมจะต้องมีความเกรงใจ เกรงกลัว เวลาใครมาเขาจะทำตัวเหมือนเป็นเจ้าของรายการโน่นนี่นั่น มีการสั่งโน่นสั่งนี่ พูดเหยียด บางทีก็ไม่ได้ให้เกียรติดาราคนที่มาในรายการ มันมีดาราคนหนึ่งที่เป็นนักร้อง ฉันรักเขามาก ตาคนนี้ก็ไม่ค่อยให้เกียรติ ตั้งแต่นั้นฉันเลยไม่ชอบเขา แล้วดาราคนนั้นต้องมากราบขอโทษกันอีก ฉันเลยรู้สึกเฮ้ยไม่น่ารักเลย สี่ เหตุผลที่ไม่มีเหตุผล ต่อให้กันจะเป็นคนดี ทำดี พูดดี มีส่วนดี แต่มีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นธรรมดา เกลียดแบบไม่มีเหตุผลเข้าใจฟีลนี้ปะ เหตุผลที่ไปเช็คมาบางส่วนก็อาจไม่ใช่เหตุผลจริงๆของคนทั้งประเทศว่าทำไมคนไม่ชอบ เวลาเขาล้มแล้วคนถึงรอสะใจมากกว่าคนอื่น เรื่องของกันก็ให้เป็นเรื่องของกฎหมายแล้วกัน ซึ่งต่อมาทางด้านเพจอีป้าข้างบ้านนะครับ ก็ยังได้โพสต์คลิปเล่าถึงเรื่องวีรกรรมของบอสกันต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ทางด้านคุณเปียน้อยก็เล่าว่าเรื่องนี้มันตั้งแต่ปีที่แล้วเคยเป็นข่าวอยู่พักนึง ตอนนั้นบอสกันเขามีพฤติกรรมที่อยู่ๆก็เข้าไปถีบนักร้องดังกลางรายการ แต่ทีมงานเขาก็ฉลาดตัดคลิปนี้ทิ้งออกไปแล้วไม่ให้ออกอากาศ คงเพราะกลัวมีดราม่า แต่อยู่ๆก็มีคลิปนี้โผล่ออกมาโปรโมทความหยอกเอินกันเล็กๆน้อยๆ สุดท้ายดราม่าเกิด พอมีคลิปนี้ออกมามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก แฟนคลับเห็นแล้วเฮ้ยไม่โอเคเลย ไม่พอใจก็เลยเข้าไปถล่มบอสกัน แทนที่บอสกันจะสำนึกผิด เปล่าเลย เพราะเขายิ่งโกรธหนักมาก เรื่องแค่นี้นิดหน่อยเอง เขาแค่เล่นกัน จะอะไรนักหนา แฟนคลับจะเข้ามาถล่มทำไม อันนี้พูดในวงใน ฉันให้สัมภเวสีตัวที่แปดไปสืบมา ไปไปมามาคนที่รู้สึกผิดคือนักร้องดัง จนต้องออกแถลงข่าวขอโทษบอสกัน มันไม่ใช่ความผิดของนักร้องดัง ตอนนั้นฉันก็พยายามทำความเข้าใจนักร้องดัง เขารู้สึกเป็นต้นเหตุให้บอสกันต้องมาโดนด่า นักร้องดังอยากเข้าไปเคลียร์กับบอสกัน แต่บอสกันบอกว่าไม่คุย มึงมาเล่นใหญ่ไม่พอใจ แฟนคลับมึงทำไมต้องมาด่ากู ถ้าเล่นกันในรายการไม่ได้ วันหลังก็ไม่ต้องมาถ่ายทำอะไรกันแล้ว ฉันก็แบบมันได้ด้วยเหรอวะ ตอนแรกฉันอยากจะออกมาฟาดเองแล้ว แต่คนสนิทของนักร้องห้ามไว้ เพราะกลัวว่ายิ่งไปถล่มพิธีกรหรือบอสกัน จะยิ่งสร้างความบาดหมางร้าวฉานให้บอสกันยิ่งไม่พอใจนักร้องท่านนี้ สุดท้ายเรื่องนี้ก็จบด้วยการที่นักร้องเข้าไปเจอบอสกันอีกรอบ เขาก็บอกพี่ ผมขอโทษนะครับ แล้วก็ยกมือไหว้ ผมเป็นต้นเหตุให้แฟนคลับมาด่าพี่ ผมไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเกิด ผมขอโทษแทนแฟนคลับ เข้าใจ feel นี้ปะ ทำทำไม แต่สุดท้ายบอสกันก็ทนกระแสจากการด่าของแฟนคลับไม่ไหว ก็เลยบอกว่าโอเคโอเค งั้นเดี๋ยวออกมาขอโทษแล้วกัน แต่พยายามย้ำตลอดว่าเป็นการเล่นกันสนุกๆในรายการเท่านั้นเองขำๆ แต่แฟนคลับไม่ขำ นั่นคือพฤติกรรมที่คนไทยบางส่วนไม่ชอบ คือพฤติกรรมที่ไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญ ชอบกลาง ชอบคิดว่ากูเป็นเจ้าของรายการ มีการเบ่ง กูคือพิธีกรผู้ยิ่งใหญ่ ใครจะมาต้องเกรงใจ มีความกลัว แต่ความจริงพี่ก็เป็นแค่ลูกจ้าง พฤติกรรมนี้แหละที่เขาไม่ปลื้ม แค่นั้นแหละจบ
ป้าป้าป้าอยากฟังเรื่องที่นักร้องดังเขาจะต้องไปไหว้ขอโทษบอสกันมันอะไรยังไงนะก็คือเรื่องนี้จริงๆแล้วฉันก็ไม่ค่อยอยากจะเล่าหรอกนะเพราะว่ามันจบกันไปนานแล้วไงแล้วเรื่องนี้มันตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าเราก็แดะเพราะว่าคนอยากรู้ว่าพฤติกรรมไหนที่คนไทยไม่ชอบบอสกันดังนั้นฉันจะเล่าจ้ะคือจริงๆเรื่องนี้มันก็เคยเป็นข่าวอยู่พักนึงแล้วนะตอนนั้นนะบอสกันเขามีพฤติกรรมที่แบบว่าอยู่ๆเขาก็ไปถีบนักร้องดังไงกลางรายการเหมือน get feel นี้ป่ะแต่ว่าทีมงานเขาก็ฉลาดไงโดยการที่แบบตัดคลิปนี้ทิ้งออกไปแล้วนะคือไม่ให้ออกอากาศอะไรใดๆนะจ๊ะเพราะว่าคงกลัวมีดราม่าแต่ว่าอยู่ๆคลิปนี้ก็แบบโผล่ออกมาเป็นการโปรโมทความหยอกเอินกันเล็กๆน้อยๆประมาณนี้สุดท้ายดราม่าเกิดจ้ะแม่พอมันมีคลิปนี้ออกมาใช่ไหมมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักแฟนคลับก็เลยเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยมันไม่โอเคเลยอ่ะไม่พอใจก็เลยเข้าไปถล่มบอสกันกันแบบเพียบเลยหนึ่งในนั้นก็มีกูด้วยแหละ พอแฟนคลับเข้าไปถล่มใช่ไหมแทนที่บอสกันเขาจะสำนึกผิดเปล่าเลยจ้ะเพราะเขายิ่งแบบว่ารู้สึกแบบยิ่งโกรธหนักมากว่าแบบเรื่องมันแค่นี้เรื่องนี้มันนิดน้อยเองเขาแค่เล่นกันมึงจะอะไรกันนักหนาแฟนคลับจะเข้ามาถล่มทำไมอันนี้เขาไปพูดกันในวงในนะอันนี้กูก็ไปสืบมาเพราะว่าใช้สัมภเวสีตัวที่แปดไปไปไปมามาปุ๊บคนที่รู้สึกผิดคือใครรู้ป่ะ นักร้องดังท่านนี้จ้ะจนออกมาแบบต้องออกมาออกแถลงข่าวขอโทษบอสกันอย่างแบบโอ้กูแบบทำแบบนี้ทำไมเนี่ยแฟนไม่น่ารักเลยมึงเข้าใจ feel นี้ป่ะเพราะแบบมันไม่ใช่ความผิดของเธอนะนักร้องจ๋าตอนนั้นนะฉันก็พยายามเข้าใจนักร้องดังท่านนี้นะเพราะว่าเขาก็คงรู้สึกเหมือนประมาณแบบว่าเฮ้ยเขาเป็นต้นเหตุทำให้บอสกันจะต้องมาโดนด่าอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่า <laughs> นักร้องก็เคยอยากเข้าไปเคลียร์กับบอสกันนะบอสกันก็เลยบอกว่าไม่คุยมึงมาพอวเล่นใหญ่เหมือนแบบไม่พอใจทำไมมันเรื่องแค่นี้มึงแฟนคลับมึงจะไม่ต้องมาด่ากูเนี่ยก็คือแบบว่าถ้าจะเล่นกันในรายการไม่ได้วันหลังก็ไม่ต้องมาถ่ายทำอะไรกันแล้ว กูก็เลยแบบมันได้ด้วยเหรอวะแม่ตอนแรกอะฉันอยากจะออกมาฟาดเองแล้วนะแต่ว่าคนสนิทของนักร้องห้ามไว้เพราะเขาบอกว่ากลัวว่ายิ่งไปถล่มพิธีกรหรือบอสกันอะมันจะยิ่งสร้างความบาดหมางสร้างความร้าวฉานให้บอสกันอะยิ่งไม่พอใจนักร้องท่านนี้ไงสุดท้ายก็เรื่องเนี้ยก็ต้องจบด้วยการที่แบบว่านักร้องเข้าไปแบบพอเจอบอสกันอีกรอบใช่ไหมเขาก็บอกโอ้พี่ผมขอโทษนะครับที่ผมทำเป็นต้นเหตุให้แบบว่าแฟนคลับมาด่าพี่ผมไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเรื่องมันเกิดอะไรแบบนี้ผมขอโทษแทนแฟนคลับมึงเข้าใจ feel นี้ป่ะแบบว่าทำทำไมอะเบล แต่สุดท้ายแล้วบอสกันเขาก็ทนกระแสจากการด่าของแฟนคลับไม่ไหวแล้วก็เรื่องความสาระแนของฉันบอสกันก็เลยบอกว่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวออกมาขอโทษแล้วกันคำว่าขอโทษแล้วกันมึงเข้าใจ feel นี้ปะแต่ก็พยายามย้ำตลอดว่ามันแค่เป็นการเล่นสนุกสนุกในรายการเท่านั้นเองมันไม่มีอะไรมันขำๆแต่แฟนคลับกับหนูไม่ขำค่ะแม่ เนี่ยฉันบอกแกแล้วใช่แบบว่าฉันไม่ได้อยากเล่าแต่ว่านั่นก็คือพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะที่แบบว่าคนไทยบางส่วนเขาไม่ชอบกับพฤติกรรมที่แบบไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญชอบกลางชอบคิดว่ากูเป็นเจ้าของรายการมีการเบ่งมีการแบบกูคือพิธีกรผู้ยิ่งใหญ่ใครมาจะต้องเกรงใจมีความเกรงกลัวแต่ความจริงแล้วก็คือพี่ก็เป็นแค่ลูกจ้างแล้วพฤติกรรมนี้แหละพี่รู้เปล่าว่าเขาไม่ปลื้มแค่นั้นแหละจ้า
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ